เบียร์ เบียร์มึงอยู่ไหม ถ้าพ่อแม่มึงตายไม่ต้องไปเผาหรอกเสียเวลา มึงเอาไปทิ้งถังขยะหน้าบ้าน ถ้าถังขยะไม่มีหน้าบ้าน ก็ให้สำนักงานเขต นะ เวลาปุ๊บเนี่ยห่อผ้าขาวนะ แล้วก็สำนักงานเขตนะเอาไปเลยนะขึ้นรถขยะแม่งไปเลย มันตายแล้วมันทำหาอะไรไม่ได้แล้วคนตายอ่ะนะ ไม่ต้องมาไว้อารมณ์อะไรงั้นน่ะแล้วมึงก็บรรลุธรรมขั้นสุดยอดแล้วไม่ต้องมานั่งคิดอะไรเยอะนะ เอามัดผ้าขาว แล้วก็ให้รถเขาสตาร์ทรถขยะนะมารับ แค่นั้นเองเบียร์ แค่นั้นเอง จบ ยากตรงไหน เผาทำไมเปลืองเงินเสียเวลา เชื่อกูนะ เชื่อกูเชื่อกู นะเบียร์นะเชื่อกู เชื่อกูสักครั้งหนึ่งนะเบียร์ นะ
ทำไมต้องจัดงานศพก็ไม่จำเป็นต้องจัดก็ได้ งานศพเนี่ยจัดก็ได้ไม่จัดก็ได้ไม่จำเป็น ตายแล้วยัดเข้าเตาเลยก็ได้ ได้หมด
จากไร้สาระมามีสาระบ้างนะครับกรณีที่เกิดว่าเราเห็นศพมีค่านะครับเราก็คิดว่าบริจาคร่างกายก็ดีนะให้กับโรงพยาบาลให้กับสภากาชาด อย่างน้อยโรงพยาบาลนะครับ ก็แน่นอนละอย่างน้อยๆเขาก็จะได้ทำการศึกษาร่างกาย ถ้าเกิดว่าต้องการ ชำแหละร่างกายของเรานะล้างเนื้อล้างหนังหมดแล้วเหลือแต่โครงกระดูกโครงกระดูกก็ยังเป็นประโยชน์นะครับเอาไว้ตามวัดวาอารามไว้ตามนะครับโรงพยาบาลให้นิสิตนักศึกษาได้ศึกษานะครับเกี่ยวกับโครงร่างสร้างกระดูกต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งก็เพศชายเพศหญิงคนตัวเล็กคนตัวใหญ่คนตัวโตต่างๆเลยนะครับก็มีความแตกต่างกัน นิสิตนักศึกษาเองหรือพยาบาลเองก็จะได้ศึกษานะครับเป็นวิทยาทานได้ด้วย นี่คือหัวใจสำคัญครับถ้าเกิดอยู่ตามวัดตามวาวัดป่าคงกุ้งนี่เคยมีโครงกระดูกนะครับ เคยมี ผมก็นั่งจ้องนะ ก็ได้เห็นนั่นแหละคือการเพ่งอสุภะทะลุลงไปเลยถึงโครงกระดูกเลยณวันนี้ไม่มีแล้ว นะณวันนี้ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะ หรือว่าย้ายไปไหนก็ไม่รู้หรือว่าย้ายกลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าช่วงหลังๆผมจะไม่ค่อยได้เข้าวัดป่าของกุ้ง ก็มาวัดใหม่อย่างเดียวนะเพราะผมบวชอยู่ที่นั่น ก็ นานๆจะไปสักครั้งหนึ่งแต่ก็ไปก็ไม่เห็นโครงกระดูกที่เคยตั้งอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามครับผมเชื่อว่า ถ้าเราเห็นศพมีค่า นะครับเติมคำว่าคุณเข้าไปอีกหน่อย ศพมีคุณค่า รับประกันได้ว่าเราจะเห็นคุณค่าที่แตกต่างครับ และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าตัวคุณเองกำหนดได้ โอกาสที่คุณเลือกเองได้ครับ ถ้าวันนี้คุณคิดว่า การจากไปของตัวคุณเองมีคุณค่า คุณก็ต้องออกแบบนะครับ เรื่องพิธีทำศพให้ดี เพื่อให้คนที่อยู่นะครับได้เรียนรู้นะครับว่าการเกิดแก่เจ็บตายนั้นเป็นอย่างไร ตัวคุณเองออกแบบได้ครับ ที่สำคัญคือตัวคุณเองนะครับใช้เวลาที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ทั้งในรูปแบบของพุทธพจน์ พุทธสุภาษิตนะรวมไปถึงในเรื่องของนะครับ สุตตันปิฎก ชาดกอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็รวมไปถึงพระธรรมวินัย สิ่งต่างนี้ก็จะทำให้เราได้เข้าใจถึงหลักอภิธรรมนะมากขึ้นนะนั่นก็คือเรื่องของจิต เจตสิก แล้วก็รูปนะถ้าเราเข้าใจกลไกเหล่านี้เมื่อรูปนะแตกสลายทำลายขันธ์ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวใจของเราจะมีองค์ประกอบอยู่ที่ใด เจตสิกที่เป็นกลไกในการประมวลผลกรรมนั้นเป็นอย่างไร จิตที่ยั่วเย้าเราตลอดเวลาเพื่อดึงให้เราอยู่ภายใต้วัฏสงสารนั้น เขามีกระบวนการและแนวคิดอย่างไรถึงสามารถดึงให้เราอยู่ภายใต้วัฏสงสารได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก็จะเป็นกลไกหนึ่งที่คุณสามารถออกแบบพิธีกรรมนะครับในการจัดงานศพเพื่อให้ลูกให้หลานนะครับได้ไตร่ตรองได้คิด เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วครับทรัพย์สมบัติที่คุณมีนะฮะมันจะกลายเป็นปัญหาให้ลูกหลานเข่นฆ่ากัน ดังนั้นในช่วงเวลาที่มีชีวิตอยู่ทำอย่างไรให้เขาซาบซึ้งในการมีชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับ และเมื่อคุณจากไปทำอย่างไรให้เขาซาบซึ้งในการอยู่ร่วมกันจับมือกันนะครับ สมบัติก็แบ่งกันนะครับ เพื่อจะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน พอท้ายที่สุดแล้วนะครับ ถ้าครอบครัวแตกสลายล่มสลายไป เพราะลูกหลานของพวกคุณนั้นทะเลาะเบาะแว้งกัน มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ ก็ไม่ต่างจากตาลยอดด้วน ฝากไว้ให้คิดครับ up to you up to me เราไม่จำเป็นที่จะต้องทะเลาะกัน สวัสดีครับ